ไปเร็วลง
ตายไหม โคตรแม่นเลย
เรียบร้อยครับนาย ไม่รอด
นิ่งปล่อยสิวะ
เดินไป เอาไป
ฝากไปบอกจูมาวงด้วยนะ ถ้ากูยังอยู่ที่นี่ เลิกยุ่งกับเหมืองแห่งนี้ หยุด พอแล้วแล้ว
ทำไมไม่ฟังนายกันน่ะ
พวกเองควรจะรู้ฝีมือตัวเองได้แล้วนะ ว่าพวกเองฝีมือระดับไหน ไม่ว่าสถานการณ์ไหน ไอ้ธงก็ล้มพวกเองได้ตลอด ทีหลังอย่ากำแหงกับมันอีก
แต่มันเคยอัดพวกเรา
อยากจะโดนซ้ำอีกหรือไง รับมันเป็นหัวหน้าซะ ถ้าเกิดเรื่องขึ้นมาอีก แล้วปืนลั่นใส่กัน อย่าหาว่าข้าไม่เตือน ไปได้แล้วไป